ครับสวัสดีครับ สวัสดีครับผมวันนี้ก็อยู่กับเรานะครับมะพร้าวพีพีมะพร้าวถอดเสื้อนะครับ อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งวันนะครับที่มา หาซื้อผลไม้นะครับ ที่จังหวัดจันทบุรีนะครับ ตลาดผลไม้วังใหม่นะครับ ผมก็วันนี้จะมาดูเงาะอีกเช่นเคยนะครับ ซึ่ง วันนี้ก็มาดูเงาะนะครับ ก็ซาวราคาดูแล้วนะครับ กับแม่พ่อค้าแม่ค้าที่มายืนรอนะครับ วันนี้ก็ราคาค่อนข้างแรงนะครับ ก็ของก็ไม่ค่อยมีด้วยนะครับ วันนี้รถเงาะรถผลไม้ก็มีน้อยนะครับ เนื่องจากน่าจะ เป็นฝนตกหรือเปล่าก็เลยชาวสวนก็เลยไม่ค่อยได้เก็บเงาะกันนะครับ ผมเมื่อกี้ซาวดูแล้วราคาค่อนข้างแรงทีเดียวนะครับ วันนี้ ราคาสูงนะครับเนาะ ก็ยังไงก็ยังสู้นะครับขอเป็นกำลังใจให้ทุกๆท่านนะครับ ผมก็วันนี้บรรยากาศฝนตกด้วย นะครับ ดูนะครับนี่นะครับ แต่ละคนนะครับ ยืนรอโบกกันท่ามกลางสายฝนกันเลยนะครับ ผม ก็สู้ๆกันนะครับ สู้กันไปเนาะ นี่ครับฝั่งนี้ก็มีเนาะมีบางเจ้าที่ลงแล้วนะครับ ที่ก็ได้บ้างแล้วนะครับ แต่ว่า ก็ไม่ได้ทราบราคานะครับ ก็ไม่ได้ถามแล้วก็ยังไม่ได้ถามดูนะครับนี่ ก็จะเป็นเงาะคัดนะครับเงาะคัดน่าจะกิโล10 บาท12 บาท ไม่น่าจะเกินนี้นะครับ เป็นเงาะคัดนะครับ หรือว่าเงาะไร้เม็ดเนี่ยนะครับ เล็กๆนะครับ ที่ว่าคัดทิ้งนะครับ คัดแยกจากที่ลูกไม่ใหญ่นะครับ ก็เดี๋ยวติดตามไปดูนะครับ ว่าจะนี้จะได้เงาะจะได้ของไปขายไหมนะครับ มะพร้าวถอดเสื้อเองก็มาตั้งแต่
อ้าวลำหนึ่ง
<laughs> 11 โมงแล้วนะครับ มาตั้งแต่ 11 โมงแล้ว ก็พอดีมาฝนตกก็เลยยังไม่ได้ลงจากรถนะครับ ตอนนี้รอให้ฝนซาก่อน อันนี้ก็ฝนก็ยัง ถือว่ายังลงไปปรอยๆอยู่นะครับ เมื่อสักครู่นี้ก็ถือว่าหนักเลยนะครับ ดูนะครับ ดูนะครับมีน้ำขังนะครับ ก็คอยติดตามนะครับ ว่านี่จะเป็นลงนะครับลงที่เขารับซื้อผลไม้นะครับ จากชาวสวนนะครับ ก็ยังรอนะครับเนาะ ราคาจะเป็นยังไงก็ยังไม่ทราบนะครับ วันนี้จะได้กี่บาทนะครับและจะได้กี่โลเนาะจะพอได้ขายไหมหรือว่าจะไม่ได้ขายนะครับ ติดตามกันนะครับผม ซึ่งก็เงียบเหงากันพอสมควรนะครับ ดูแล้วน่าจะเงียบๆนะครับถือว่าน้อยนะครับ วันนี้พ่อค้ามาไม่เยอะนะครับ พ่อค้าที่มารับซื้อมาจากต่างจังหวัดนะครับ มาน้อยนะครับ เมื่อกี้ก็ ก่อนหน้านี้ก็ได้คุยกันนะครับ ว่ามาจากไหนบ้างอะไรถามข่าวข่าวนะครับ ส่วนมากจะมาจากฝั่งของกรุงเทพนะครับ สมุทรปราการบางพลีนะครับ โซนนู้นนะครับโซนบางพลีนะครับสมุทรปราการ ฝั่งบุญนะครับ แล้วก็ฝั่งจากสายอีสานนู่นนะครับนครพนมชัยภูมินะครับ ก็มีมาเนาะมาไกลเหมือนกันฝั่งนครพนมก็ น่าจะยังไม่ได้ของได้เหมือนกันแต่ว่าน่าจะได้จากคนละน้อยนะเล็กหน่อยนะครับ ก็เอาใจช่วยกันนะครับ เอาใจช่วยนะครับ มะพร้าวถอดเสื้อเองก็ขอเป็นกำลังใจให้ทุกๆคนแล้วก็สู้นะครับ ขอให้เราสู้ไปด้วยกันเนาะ เราต้องรอดนะครับเนาะ โควิด 2021 แล้ว โควิดไม่ใช่ไม่ 19 แล้วเนาะ โอเคนะครับ ก็อันนี้ก็พาให้ดูบรรยากาศรอบๆนะครับ บรรยากาศวันนี้นะครับว่าเป็นยังไงนะครับ เงียบเหงากันไหมยังไงบ้างนะครับ โอเคครับ ฝนตกนะครับนี่ ครับ นี่ก็เป็นพ่อค้าแม่ค้านะครับ มาจากกรุงเทพนั้นนะครับ นั่งรอ รอราคาเงาะลงนะครับ ทะเบียนรถชลบุรีพิจิตร โอ้ มาไกล สุรินทร์นะครับนี่ บุรีรัมย์นะครับ ไกลนะครับ ที่ท่านนี้ก็ซื้อแล้วนะครับ เป็นเงาะคัด เงาะโรงเรียนครับ เบอร์เล็กเงาะคัดนะครับ จะได้เท่าไหร่เนาะวันนี้เนาะ จะได้ของกลับบ้านไหมเนาะครับ นี่ครับ ตลาดผลไม้วังใหม่นะครับ จันทบุรีนะครับ อำเภอ นี่ครับ จันทบุรีเนาะ นี่วังใหม่มากันได้เลยนะครับ ตรงนี้น่าจะขึ้นอำเภอท่าใหม่หรือเปล่านะครับ หรืออำเภออะไรไม่ทราบ ไม่แน่ใจนะครับ ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าขึ้นอำเภออะไรเนาะ ฝั่งนู้นก็เป็นร้านค้านะครับ ขายต้นไม้นะครับ ต้นทุเรียนนะครับ ต้นทุเรียน ต้นเงาะ ต้นมังคุดนะครับ ฝั่งนู้นนะครับ มีเยอะแยะนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็เดี๋ยวติดตามกันคลิปหน้ากันนะครับ ว่าจะได้เงาะกันเท่าไหร่นะครับผม แล้วโอเคครับผม คลิปนี้สวัสดีครับ